ท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี ชาวจังหวัดอุดรธานี ที่เคารพทุกท่าน จังหวัดอุดรธานีของเรานั้นก็มีอัตรา การเจริญในประเทศไทย ในอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ 6.7% จากการประเมินของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ การก้าวแรกของปี วันนี้คิดดีทำดี โลกก็จะพาเราหมุนไปอีก 365 วัน เปลี่ยนฤดูกาลกันไปจนถึง 1 มกราคม 2558 ในขณะที่โลกพาพวกเราไปนั้น โลกก็หมุนรอบตัวเองอีก 24 ชั่วโมง ผ่านวัน เช้าสายบ่ายเย็นและค่ำ พวกเราทั้งหลายวันนี้นับได้ว่าได้มาร่วมกัน ตั้งสมาธิสติปัญญาเพื่อที่จะก้าวไปพร้อมกับโลกที่กำลังหมุนไปและหมุนตัวเองหมุนรอบตัวเอง ปีมะเมียเป็นปีม้าซึ่งถือว่าม้านั้นเป็นสัตว์ที่สวยงามปราดเปรียว คึกคักแข็งแรง เพราะฉะนั้นคงจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่จะเข้าสู่ปีม้า หรือปีมะเมียต่อไปในปีพุทธศักราช 2517 ณ โอกาสนี้ ผมขอถือโอกาสวันปีใหม่ อำนวยพรให้ทุกท่าน ที่เป็นเยาวชนลูกหลานก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในด้านการเรียน การศึกษา ผ่านพ้นอุปสรรคด้านการศึกษาเมื่อสอบก็สอบให้ได้คะแนนดีสอบผ่าน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดี ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ นักธุรกิจพ่อค้า ทุกท่านก็ขอให้เจริญในหน้าที่ การงานมี ความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ผู้ที่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ รับราชการก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในวิถีชีวิตของราชการ และท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้ นับเนื่องแต่พระพุทธโพธิ์ทองศาลหลักเมือง ศาลเจ้าปู่ย่า ที่รายล้อมเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ รวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงได้โปรดดลบันดาลให้ทุกๆท่าน เจริญด้วยยุวนะสุขภละ ธนสารสมบัติ รวมทั้งให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคาพยาธิทั้งหลาย โชคดีและสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ในลำดับนี้นะ
ราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านรองผู้ว่าทุกท่านครับ การจัดงานวันขึ้นปีใหม่
ของพ่อเมืองของอุดรธานีของเรา กำลังจุดธูปเทียนบู ครับเชิญทุก วิสุงวิสุงรักขณ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโตอะระหะโต
ตาภะคะวะโตตังสรณังคัจฉามิ
ธัมมามิ
ปาณาติปาตาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมา
ธิยามิ
กาเมสุปะทังสมาธิยา
มิ
มุสาวาทา
มณีสิกขาปะทังสมา
มัชฌะปมาทัฏฐ
เมรยมัจจปมาทฐาปะทังสมาธิยามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะ
เรียนเชิญไว้แล้วนะครับก็ถวาย เครื่องไทยธรรมแด่พระคุณสำหรับปีใหม่นี้ครับ
สาครัง เอวเมวะอิโตทินัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
บริหาร ข้าราชการพี่น้องประบุญนะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจครับ ในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีบาทนะครับที่บริเวณทุ่งศรีเมืองไทยชีวิตโคกระบือ นะครับว่า
ค่ะ ซึ่งขอนำได้ทราบนะคะ เพื่อจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่าเรามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้
เกษตรกรท่านที่สองนะครับ ก็คือคุณอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับประกอบอาชีพ จากสำนักงานสาธารณสุข
ค่ะท่านสมนึกทองมีนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีความซื่อผิดชอบในหน้าที่การงานค่ะ
อันนี้โชคดีได้รับโคหนึ่ง
โทษค่ะ ซึ่ง
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดโอ้เติบโตมากๆนะครับ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้เล่าให้ฟังในช่วงแรกๆนะครับว่า